เป็นชุดนอนเนื้อผ้าคอตตอนนะคะ ที่ตัดเย็บด้วยความประณีตค่ะ เป็น two way zip ค่ะ เปิดได้ทั้งจากนี่ลงข้างล่างแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเปิดจากด้านล่างขึ้นมาแบบนี้ก็ได้อีกเหมือนกันนะคะ คอลเลกชันนี้มี สิบห้า ลายให้เลือกนะคะ มีทั้งแบบเอ่อเปิดเท้าแล้วก็แบบปิดเท้านะคะ ลายน่ารักนะคะ โทนสีสันสดใสเรียบๆนะคะ แล้วก็ด้านบนตัวนี้จะเป็นงานปัก อันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันเกี่ยวกับหมวดกีฬานะคะ ว่ายน้ำใครชอบแบบคอลเลกชันโทนแบบสีสดใสนะคะ แนะนำตะกร้านี้เลย มี สิบห้า ลายให้คุณแม่เลือกนะคะ ก็จะเป็นตัวคอลเลกชันใหม่ นี่ค่ะ ให้ดูแบบนี้เลย สีสวยทุกสีเลยนะคะ คอลเลกชันนี้ก็จะมาแบบเป็นสีสันสดใสแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นคอลเลกชันล่าสุดนะ ใครที่มีทุกทุกคอลเลกชันแล้วเนาะ แนะนำให้เก็บสะสมให้ครบทุกคอลเลกชันค่ะ